สงกรานต์ปีนี้สำหรับใหม่เป็นไงบ้าง
ป่วยค่ะ
<laughs>
สงกรานต์ปีนี้ของใหม่ก็ admit ค่ะ
อา
ค่ะถอดใส่น้ำเกลือมาเลยวันนี้
เป็นยังป่วยเป็นอะไรยังไง
ใช่ไม่ถอดสายน้ำเกลือมาไม่เจาะพุนเลยค่ะตอนนี้
สอดสายน้ำเกลือมาเลย อา
สรุปอาการตอนแรกที่เข้า
ทำไม
เออเกิดอะไรขึ้นใหม่
โรงพยาบาลเป็นเพราะอะไร
คือตอนนี้ถ้าแบบทุกคนตามใหม่ก็จะรู้ว่าใหม่จะใช้ชีวิตอยู่ที่จีน บ่อยมากค่ะ จะเดินทางไปจีนบ่อย เพราะตอนนี้จะไปรายการที่จีนค่ะ ก็เพิ่งเปิดตัวไปก็เหมือนจะไปเดบิวต์ที่จีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ไปร้องไปเต้นก็อาจจะใช้ พละกำลังแล้วก็การพักผ่อนที่น้อยแล้วก็ความเครียดที่เยอะ มันก็เลยส่งผลต่อร่างกายค่ะ
อืม
ก็เลยแบบอ่อนเพลียมากๆประมาณเนี้ยค่ะ
ไปเช็คไป recheck ร่างกายกับคุณหมอคุณหมอว่าไงบ้าง
ตอนที่
ก็ทุกอย่างเกล็ดเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่ำหมดเลย น่าจะแบบมีการติดเชื้อหรือแบบ
อา
เอ่อ วูบเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
อะฮะ
จริงๆตอนแรกมันเกิดจากอาการอะไรถึงต้อง admit นะมันมีอะไรสัญญาณอะไรบอก
ความดันต่ำอยู่แล้วค่ะ
แล้วแค่หน้ามืดหรือว่า
หน้ามืดเป็นลม
พี่เต๋อเขาพาไปเลยหรือ
อา
ใช่
ไปเองคะ
ไปใหม่ไปหลายครั้งมากเลยใหม่มีคุณแม่พาไปใหม่ไปอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ว่าบุรุษพยาบาลล้อหล่อ
อุ้ย
พี่เต๋อ
เออเฝ้าใครเฝ้า
เต๋อดูแลดีไหม
เออ
ใคร
ดูแลดีดูแลดีมาก
เออ
คิดมากเลยเหรอเออ
ดูแลดีมาก
เออ
ไม่ถ้าเป็นอย่างงี้ใหม่ต้องเบรกงานไหมเอาจริงๆเพื่อ
ใหม่ก็อยากเหมือนกันค่ะแต่มันทำไม่ได้เลยอ่ะ
เออ เออ
อย่างมาวันนี้ก็ต้องมาค่ะ
เออ
ใช่เหมือนแบบ คือเหมือน ใหม่ว่าใหม่นอนซมอยู่กับที่อาจจะป่วยหนักกว่าเดิมอะไรเงี้ยก็เลยอ่านลองมาดูอะไรเงี้ยค่ะทำให้เต็มที่
อืม
ยิ่งพูดเรื่องป่วยยิ่งรู้สึกป่วย
ระหว่างหมอกับบุรุษพยาบาลใครดุกว่ากัน
ไม่แล้วถ้าเนี่ย
ฮะ
ระหว่างหมอกับบุรุษพยาบาลที่ดูแลใหม่ใครดุกว่ากัน
เต๋อพี่เต๋อดูไหมมาทำงานแล้ว
เออ
พี่เต๋อไม่เคยดุเลยอะพี่แจ๊ค
เออ
เออ
นะไม่เคยดุเลยค่ะไม่เคยดุเลย
แล้วเขาว่าไหมแบบว่าเออยังมาทำงานอีกอะไรอย่างเงี้ย
เออทำไมเออเขาให้ใหม่อยู่ไหม
ไม่เคยว่าเลยค่ะก็ต้องมาทำสิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบเอาไว้ค่ะใช่ต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะไหวค่ะ
อ่ะ
ใช่ว่าอันนี้ก็ดีโชคดีได้เปลี่ยนรองเท้านิดนึง
เออ
ถ้าถามใน part ทางการแพทย์นะเขาให้แนะนำดูแลตัวเองยังไงหรือว่าขั้นตอนการรักษาทำยังไง
ให้นอนแล้วให้พักค่ะ
อืม
อ่า
ซึ่งวันนี้ก็เลยต้อง
จริงๆใหม่กลัว
ห้ามป่วยห้ามพักห้าม
ห้ามรักหมอ
รักหมอห้ามตายห้ามทุกอย่าง
โอ้โหนะ
เออ
ห้ามไปทุกอย่างเลยค่ะ
จริงจริง จริงๆใหม่มันกลัวเรื้อรังไหมกลัวมันสะสมจนแบบว่า
กลัวมากเลยค่ะกลัวมากกลัวมากๆเลยแต่ว่าก็เดี๋ยวเสร็จจากอีเวนต์นี้ก็จะกลับไปนอน
อา
คือกลับไปให้น้ำเกลือเหมือนเดิม
ไม่ค่ะก็กลับไปนอนที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าถ้ามีเวลาตื่นมาอาจจะไปอัดวิตามินไป
อ่า
ดริปวิตามินแล้วก็หมอเช็คตรวจเกล็ดเลือดอีกอะไร
ตอนนี้สภาพร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่ใหม่
เตะให้เต็มเต็มเท่าไหร่
เต็มร้อยเท่าไหร่
ไม่น่าจะถึง50แล้วเนี่ยนะ
อ้าว
20ไหม
โอ้
20 โอ๊ย
อุ้ยเลยเหรอ
อี80มันคืออะไรอยู่ไหนอยู่โรงพยาบาล
เออ
โอ้ย80ไม่ค่อยไหวเหมือนกัน
อืม
อ่า
นี่หยิกตัวเองอยู่ให้แบบรู้ว่ามันยังมีชีวิตอยู่
ทำไมพี่ถามว่า ใหม่ใหม่ถามใจตัวเองมาว่าต้องสู้แค่ไหนเพราะร่างกายเราก็ไม่ไหว
มองบ้านแล้วก็ต้องสู้
เออ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอดาวิกา
หรือว่ามองพี่ก้าว
ไม่ค่ะหนูว่ารับงานไว้แล้วเลยต้องทำค่ะ
ไม่ อืม ทีนี้เราต้องหาสล็อตงั้นว่าเออจะต้องเว้นแล้วแหละบางช่วงที่จะได้พักผ่อนอะไร refresh ตัวเองอะไรเงี้ย
ได้ค่ะ
อืม
ได้ค่ะ
มีไหมปีนี้ช่วงจังหวะว่างที่แบบสามารถจะพักได้ยาวๆอะไรเงี้ย
อืม ได้ค่ะ
ไม่สามารถตอบว่าได้ไม่ตอบได้ค่ะไม่จะไปหาคิวพักค่ะ
เออ เออไม่คิดว่าจบจากตรงนี้จะต้องกลับไปอีกรอบไหม admit อีกรอบไหม
ลองดูก่อน
เออ
ลองดูว่าปวดท้องไหมเพราะอยู่ก็
แต่ตอนนี้คือโอเค
ไม่ค่อยอะไรแต่ก็โอเค
อันนี้มันถือเป็นโรคประจำตัวเลยมั้ยเพราะว่ามันเกิดหลายรอบ
ไม่ค่ะมันก็เพิ่งเป็นเนี่ยแหละค่ะ
อืม มันมีผลจาก
จะเป็นอีกแล้ว
อ่า
เฮ้ย
เอ้ยอย่าเพิ่ง
จะล้มอย่า
ยัง
อย่าเพิ่ง
จะ
อ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ล้มเหรออย่าเพิ่งล้ม
ยังไม่ล้มยังไม่ล้มรักทุก
มันเป็นผลเพราะ
เออ
คนนะ
พี่ต้องเปลี่ยนผ้าถั่วนะถ้าล้มคนเดียวลูก
เออ
พี่ปล่อยดูเถอะ
เออเอาไม่ฝากหน่อยละกัน
เออ เดี๋ยว
อ่ะอวยพร
ค่ะให้
ฝากไป
อวยพรอวยพรวันสงกรานต์
อวยพรสงกรานต์ให้คนดูแลสุขภาพไป
เอาไว้วันสงกรานต์ปีใหม่ไทยด้วย
ดูแลสุขภาพนะคะทุกคน
หมายถึงเราหรือ
เออ
ใหม่นะคะ
มาถึงเราถึงใคร เอามาอีกทีอ่ะอวยพรวันสงกรานต์คนไทยหน่อย
ก็ขอให้ทุกคนเล่นน้ำอย่างมีความสุขสนุกสนานนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเก่งมากเธอโอเคปะเนี่ย
ถามในนี้เลยไหม
ไม่ค่อยหรอกแต่ก็โอเค
โอ้ย
ถามพี่ใหม่ในนี้ด้วยเลยไหมอ่ะ
เธอไหวใช่ไหมเธอไหวใช่ไหมเธอยืนถ่าย
ไหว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 
พี่ใหม่
รูปสวยๆ
เออเธอยืนสวย
ถามใหม่ในนี้เลยได้ไหม